พระเอก พระเอกแบบพระเอก พระเอกทุกคน ขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยผู้ใดที่ ไม่สันทัดแนวนี้นะจ๊ะ มา มากันอีกแล้ว มากันอีกแล้วทุกคน มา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  มากันอีกแล้วจ้าทุกคน พบเจอกันวันนี้กับของแซ่บของอร่อยของนัวนะคะ ช่องนี้เลยนะคะ วันนี้พบเจอกันวันนี้ในช่องมีดีเต็มพุงทุกคน ของแซ่บอยู่ด้านหน้านี้แล้ว ตำถั่วตำถั่วตำถั่วนะจ๊ะ วันนี้เป็นตำถั่วนะทุกคนแซ่บๆ แถมเรามี พระเอก พระเอกแบบพระเอก พระเอกทุกคน ขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยผู้ใดที่ ไม่สันทัดแนวนี้นะจ๊ะ มา นะ ชอบใครชอบมันเนาะ รุย ใครชอบแนวนี้ก็มา รุย ตำถั่ว ตำถั่วแซ่บๆกับข้าวสวยวันนี้ อืม มาลุยกันเลย ฉีกไปแดกคน อืม มันค่อนข้างจะแบบว่ายุ่ยพอสมควรแล้วนะ ก้างเราก็ไม่กลัวแล้ว เพราะว่า มันก็จะแบบว่า ไม่แข็งสักเท่าไหร่ละ เอาละ อยากให้ได้กิน เอามา ชอบใครชอบมัน สไตล์ใครสไตล์มันนะ อืม ช่วงนี้จะเห็นกระหล่ำม่วงบ่อยเลยนะ มันหัวใหญ่ทุกคนซื้อมา กะหล่ำม่วงเนี่ยมันจะหัวใหญ่มากแล้วแบบมันแน่นมาก มันก็เลยได้กินหลายวันนะคะหัวหนึ่งอะเนาะจะเห็นหลายคลิปหน่อยนะคะ โชว์ โชว์ตอนปลาแดก หมกข้าวไปเลย กลิ่นหอมหวนเหลือเกิน กลิ่นหอมอบอวนเหลือเกิน อืม อืม กินปลาร้ามันก็อย่างนี้แหละทุกคน ต้องดูดนิ้ว มันถึงจะนัว วันนี้วางโต๊ะไม่ดีเลย ยกเยก อืม ช่างมัน อืม เพิ่มโปรตีนก่อน อืมกินให้ลืม อืม คนหัวใหญ่มาก กระหล่ำม่วงเนี่ย แต่แบบแน่น ก็จะกินได้หลายวัน อืม ซื้อมาทีลูกนึงจะกินได้หลายวันกระหล่ำม่วง อืม อืม